สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับไลน์แมนที่ศอกร็อบโบ้กันหน่อยนะครับ มีทั้งแถลงจากองค์กรผู้ตัดสิน แล้วก็อีกมุมนึงนะครับจากสื่อที่มีมุมเข้าข้างไลน์แมนนะครับ รวมไปถึงนะครับฟีร์มีโน่นะครับเศร้าที่ต้องมาคิดเรื่องอำลานะครับ แล้วก็สนกองกลางบริสตอลแล้วก็เรื่องราวอื่นๆติดตามได้ในข่าววันนี้ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ SUZUKI SWIFT GL NEXT Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน ชุดสติ๊กเกอร์ จี แอล Next เสริมเอกลักษณ์วัสดุตกแต่งคอนโซลแผงประตูเป็นลายเคฟล่านะครับ มาพร้อมกับจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว เต็มพลังนะครับ ทั้งเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ แล้วก็พร้อมระบบความปลอดภัยแบบครบครันนะครับ สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ รวมไปถึงลูกอมนม My Chewy นั่นเองนะครับ ลูกอมเคี้ยวหนึบตรา My Chewy ไม่ว่าเรื่องอะไรจะขมเคี้ยวนมดีกว่า มาเปลี่ยนเรื่องขมด้วยลูกอมนม My Chewy หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Tops Supermarket Big C แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ หรือสั่งผ่านออนไลน์ Shopee Lazada ของ Perry Marketing หรือไปติดตามได้ที่เพจของ My Chewy ลูกอมซองขาวนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนี่นะผมกินทุกวันนะฮะ อร่อยทุกรสนะครับ โอเค มาก็มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องผู้ตัดสินนี่แหละ ผมว่าสำหรับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้ไม่มีอะไรที่จะใหญ่ไปกว่าเรื่องราวที่ผู้ตัดสินไลน์แมนนะครับ ชักศอกใส่ร็อบโบ้เนี่ย เอาอัปเดตล่าสุดจริงๆก่อนนะครับ พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับ หรือว่าองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับผู้ตัดสินคณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยแถลงครับว่าในช่วงระหว่างที่ทำการสอบสวนเรื่องนี้นะว่าไลน์แมนคอนสแตนตินฮัสซิดาคิสเนี่ยเขาผิดจริงหรืออะไรยังไงก่อนที่จะมีบทลงโทษเนี่ยเบื้องต้นในระหว่างทำการสืบสวนจะไม่ให้ทำหน้าที่นะจะถอดการทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ไปก่อนเลยนะจนกว่าจะได้บทสรุปอ่ะโดนลงโทษอะไรก็ว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้คือคุณห้ามทำหน้าที่ก่อนเลยเหมือนกับแบนชั่วคราวระงับงานชั่วคราวอะไรแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือเบื้องต้นที่ทางองค์กรผู้ตัดสินแถลงแต่ทีนี้ครับกระแสที่มันตีกลับมาเนี่ยมันมีหลากหลายกระแสอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆฟังให้ครบแต่ละกระแสนะแล้วลองฟังให้ครบก่อนแล้วค่อยๆแล้วค่อยคอมเมนต์ใช้วิจารณญาณใช้ความคิดส่วนตัวคิดวิเคราะห์กันนะครับเอาอันแรกครับมีอดีตผู้ตัดสินครับนะเขาชื่อว่าปีเตอร์วอลตันนะครับอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกนี่แหละเขาก็บอกว่าแน่นอนในมุมนึงอ่ามันไม่ควรอยู่แล้วที่ผู้ตัดสินจะต้องมาชักศอกแบบไปชักศอกใส่ผู้เล่นอะไรแบบเนี้ยแต่มุมนึงเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจผู้ตัดสิน นะเข้าใจคอนสแตนตินฮาซิคิสเนี่ยนะเพราะว่า เขามองว่า หนึ่ง ผู้ตัดสินเนี่ยมันเป็นแบบ ฝ่ายที่ถูกยุยงฝ่ายที่ถูกแบบเนี่ยผู้เล่นผู้เล่นเข้ามาแบบกดดันอะไรแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วมันก็ต้องควบคุมอารมณ์แน่นอนก็ต้องพยายามรักษามาตรฐาน การโต้เถียงจากฟุตฟุตภาพที่เห็นมันภาพมันไม่ค่อยชัดด้วยนะในหลายๆมุมที่ถ่ายมามันเป็นมุมจากมือถือแฟนบอลจากนู่นนี่นั่นมันไม่มีมุมถ่ายทอดสดที่ชัดๆมีแต่ภาพแบบไม่ชัดแต่ดูจากอย่างนี้มันก็ดิ้นยากที่จะรอดผิดได้เพียงแต่ว่า เนี่ยวอเตอร์เนี่ยไอ้วอตันเนี่ยเขามองไปถึงที่ จุดก่อนเกิดเหตุ ว่า มันเป็นเพราะร็อบโบเองด้วยที่ เข้าไปประชิดนะผู้ตัดสินขนาดนั้น อ่าเข้าไปพูดอะไรเราไม่รู้ล่ะแต่แบบเข้าไปประชิดขนาดนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการยุยงที่แบบเข้าไปใกล้ๆแล้วไปพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดโอกาสที่ผู้ตัดสินจะแบบคุมอารมณ์ตัวเองในลักษณะนั้นไม่อยู่อยู่แล้ว เออเขาก็เหมือนมีมีเนี่ย มีแอบพูดมีแอบแบบ แอบโยนเล็กๆว่ามันก็เป็นส่วนผิดของร็อบโบ้ด้วยที่ไปเข้าประชิดผู้ตัดสินแบบนั้น เอออันนี้คือหนึ่งมุมนะ อีกมุมนึงเนี่ยจาก The Times นะครับสื่อดังของอังกฤษแต่ว่าคนเขียนเนี่ยเราจะต้องไม่เหมารวมเว็บไซต์ The Times นะ <laughs> เพราะว่าอันนี้อ่ะคอลัมน์นี้มันเป็นของมาร์ตินซามูเอล นะ มาร์ตินซามูเอลก็เป็นนักข่าวนักเขียนคนหนึ่งนะครับของทาง The Times เขา แค่หัวเนี่ย แค่หัวข่าวเนี่ยก็ชวนเรียกดราม่าได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อ่านเนื้อในแล้วก็ไม่ได้แบบ ทำการคิดตามแต่แบบสมมุติจะเห็นแค่พาดหัวนะพาดหัวคืออะไร พาดหัวบอกว่าโอ้โหมันเซอร์ไพรส์มากๆเลยที่ แบบว่าไม่ได้เห็นผู้ตัดสิน มากกว่านี้ ที่ไปชักศอกใส่ร็อบโบหมายถึง แบบชักศอกใส่ผู้เล่นอ่ะหมายถึงมันควรมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่ควรที่จะเพิ่งเกิดแค่ครั้งเดียวเพราะว่าในเขาก็พูดในมุมที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้แหละคล้ายๆกับผู้ตัดสินเมื่อสักครู่นี้ว่า อ่าไอ้มุมที่แบบ เนี่ย มีการยั่วยุแบบเวลานักผู้ลงผู้เล่นเข้าไปหรือตลอดทั้งเกมอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งเข้าไปใกล้ๆมันมันเป็นการเข้าไปแบบไม่ให้เกียรติอยู่แล้วแบบเข้าไปไปพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้มันไม่มีทางที่ อ่าผู้เล่นจะเข้าไปกดดันและพูดเพราะๆไม่มีมันพูดแบบมันมันเป็นการพูดแบบไม่ให้เกียรติกันอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งอันนั้นมันก็เป็นการลุกล้ำด้วยคุณไปแบบเกาะผู้ตัดสินใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำแต่แน่นอน เขาก็บอกนะว่าไอ้สิ่งที่ คอนสแตนตินฮัสซิเดคิสเนี่ย ศอกใส่ผู้เล่นอันนี้ก็ไม่ควรแล้วก็ไม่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 รอดพ้นโทษแบนแน่ๆเขาก็บอกงั้นนะน่าจะโดนลงโทษแบนยาวๆแน่ๆอ่าก็คือมุมนึงไม่รอดแน่แต่เขาก็เหมือนพูดในลักษณะเดียวกันว่าให้กลับมาอยู่ดูที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกโรเบิร์ตสันนะครับ Invasion of his space บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของผู้ตัดสินด้วยไง เออ นั่นคือส่วนหนึ่ง มันคือทำให้จุดกำเนิดของการ เกิดเหตุ เหล่านี้เกิดขึ้นนะแล้วเขาบอกเนี่ยการเข้าไปไม่ค่อยมีหรอก ผู้เล่นที่เข้าไปแล้วแบบจะให้ความเคารพผู้ตัดสินส่วนใหญ่เข้าไปแล้วก็จะแบบไปต่อว่าอะไรแรงๆลักษณะนั้นมากกว่า เนี่ยมันก็เป็นมุมหนึ่งที่ เออ โอ้โหกระแสในโลกออนไลน์ผมบอกเลยว่า ก็แน่นอนไม่เห็นด้วยกับบทความพวกเหล่านี้เยอะเลยว่าแบบ มาปกป้องกันเองอะไรเงี้ยแบบปกป้องผู้ตัดสินทำไมนะนี่ถ้าเกิดสมมติ ลองเหตุเหล่านี้ไปเกิดขึ้นกับแฮร์รี่เคนพวกคุณคงอาจจะ พูดกันอีกแบบนึงเพราะแฮร์รี่เคนเป็นกัปตันอังกฤษหรือเปล่าและนี่เป็นกัปตันสกอตพวกคุณเลยพูดแบบนี้ไหม อ่า ในลักษณะแบบนั้นหรือบางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าลองคิดดูถ้าเป็นร็อบโบ้ศอกใส่ผู้ตัดสินพวกคุณคงไม่นั่งมานั่งวิจารณ์แบบนี้พวกคุณคงใส่ร็อบโบ้เต็มๆเลยแล้วก็คงไม่ได้โทษผู้ตัดสินอะไรแบบนี้แบบเออมันก็มีสองมุมที่มัน มันก็ถูกถูกในมุมของตัวเองนะฮะ ทีนี้อันนี้ครับผมนำมาฝากอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็น เป็นทางแก้ไขที่ผมว่าเออน่าสนใจเพื่อนๆที่ดูอันนี้อยู่ก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาได้นะ อันนี้เป็นพอลจอยส์นะครับนักข่าวสายหงส์แดงแล้วก็รวมไปถึงมาร์ตินซีกเลอร์หัวหน้านักข่าวของ The Times นะสื่อเดียวกันแต่คนเขียนคนละคนทีนี้เขาเขียนในในแง่ที่เขาไปทำการสอบถาม นี่ฮะ อ่าผมให้ดูอันนี้นะ มาร์ติน คาซิดี้นะฮะเขาเป็น หัวหน้านะผู้บริหาร องค์กร support ผู้ตัดสินองค์กรผู้สนับสนุนผู้ตัดสินของ ยู เค นะ อ่ะ คนเนี้ยเขาออกมาพูดเนี่ยให้ให้กับทางสื่อ The Times ได้ฟังว่า เขาคิดว่าในอนาคตควรจะต้องมีการเสนอกฎบางกฎขึ้นมาเพื่อ ป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตอีก นะ exclusion zone เขาเรียกเขาเรียกกฎนี้ก็คือ exclusion zone เขาอยากจะเสนออันเนี้ยให้แก่องค์กรผู้ตัดสินได้รับแบบเออเอาไปใช้ในอนาคตไหม คืออะไรครับ คือเป็นเป็นเขตต้องห้ามอ่ะเป็นเขตที่คุณต้องละเว้นการเข้าไปเป็นเขตที่ผู้เล่นห้ามเข้าหาผู้ตัดสินในระยะ สองเมตร อ่าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบว่า รุนแรงอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าผู้เล่นจะไปผลักผู้ตัดสินหรือผู้ตัดสินจะศอกผู้เล่นยังไงก็ตามเขาเชื่อว่าถ้าอย่างนี้มันน่าจะช่วยได้หนึ่งห้ามเข้าในระยะเกินสองเมตรเว้นเสียแต่ว่านะครับ could only go inside if invited ก็คือถ้าผู้ตัดสินเชื้อเชิญอ่ะเชิญมาคุยเชิญมาหรือถ้าผู้ตัดสินก่อนเงี้ยถึงจะสามารถเข้ามาในพื้นที่นี้ได้ ซึ่งผลโหวตครับ นะล่าสุดที่ผมเปิดดูนี่นะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยว่าเอออันนี้อาจจะช่วยเหตุการณ์ความรุนแรงได้เยอะ ห้ามเข้าถ้าเข้าก็คงต้องมีบทลงโทษ อะไรกันตามมาห้ามเข้าเลยให้เป็นที่รู้กัน คุยได้แต่คุยต้องห่างสองเมตรคุยกับผู้ตัดสินอะไรแบบนี้แต่ก็มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่บอกว่า no นะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่า no นะก็เป็นเรื่องที่นานาจิตตังจริงๆครับก็ลองใช้วิจารณญาณ แล้วก็วิคิดวิเคราะห์กันเอาเองนะฮะเออแต่ว่าเอาแน่นอนเคสนี้ผู้ตัดสินไม่รอดอยู่แล้วนะเบื้องต้น ผู้ตัดสินคนนี้เดี๋ยวต้องโดนลงโทษแน่ๆถ้ารอดนี่ก็คือเกินไปฮะ ทีนี้มาดูกันที่โรเบโต ฟีร์มีโน่นะครับ ก็เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะมีสองเรื่องมีเรื่องให้สัมภาษณ์กับสื่ออันนึงกับ อีกอันนึง นะ คือตัวฟีร์มีโน่เนี่ย โรมาโน่บอกว่า มีสองสโมสรตอนนี้มีสองสโมสรที่ทำการติดต่อฟีร์มีโน่เข้ามาแต่ฟีร์มีโน่ยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะไปไหน นะเพราะฟีร์มีโน่อยากจบกับลิเวอร์พูล ให้สวยที่สุดก่อนนั่นคือสิ่งที่ฟีร์มีโน่เคยพูดทีหนึ่งแล้วแล้ววันนี้ อีกครั้งหนึ่งหลังจบเกมกับอาร์เซนอลครับนักข่าวครับ ของ อี เอส พี เอ็น บราซิลก็ไปสัมภาษณ์ฟีร์มีโน่ฮะขอสัมภาษณ์หน่อยเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเดี๋ยว คุณจะอำลาลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจบซีซั่นเพราะว่าคุณไม่ต่อสัญญาเนี่ย ฟีร์มีโน่บอกว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องการอำลาเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดเยอะ I will get emotional emotional ก็คือแบบ ผมก็คงแบบ สะเทือนใจอ่ะจะร้องไห้พูดแล้วเศร้าอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นคือแล้วก็เลยไม่อยากพูดเยอะจนกว่าจะถึงวันที่อำลาเพราะว่า สิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่สร้างกันมาประวัติศาสตร์ที่ร่วมสร้างกันมากับสโมสรแห่งนี้มันเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ผมแฮปปี้มากๆและผมขอบคุณพระเจ้า ที่ช่วยให้ผมได้แบบ สร้างทุกๆสิ่งร่วมกับทีมแห่งนี้สโมสรแห่งนี้แต่นี่มันคือสถานการณ์ใหม่ที่ผมจะต้องแบบก้าวข้ามก็คือผมกำลังจะต้องย้ายออก แล้วผมไม่เคยต้องมีสถานการณ์แบบนี้มาก่อน นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้ผมแบบอ่ะผ่านกระบวนการเหล่านี้ไปได้ ผมทำงานหนักนะผมพยายามทำงานหนักเพื่อให้พร้อมเพื่อช่วยทีม และผมจะอยู่กับทีมไปจนกว่าจะ until the end น่ะจนกว่าจะหมดสัญญาวันสุดท้ายผมจะแบบใส่เต็มเพื่อสโมสรอะไรแบบนี้ I want to finish well here with my teammates นะครับผมต้องการที่จะจบอาชีพ หมายถึงว่าจบเส้นทางการแข่ง กับลิเวอร์พูลนะณณตอนนี้ก่อนที่จะย้ายไปที่อื่นเนี่ยให้ดีที่สุดกับเพื่อนร่วมทีมของผม โอ้โหนะแก พิสูจน์ได้เห็นจริงๆว่า แกมุ่งมั่นเต็มร้อยจนกว่าแกจะถึงวันอำลาจริงๆนะครับอ่ะยังมีเรื่องราวอื่นๆนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับฟาบริซิโอ โรมาโนที่ออกมาพูดถึงดีลสำคัญของลิเวอร์พูลแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนะสำหรับพื้น Smart Mat นะครับ พื้น เอฟ พี ซี Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินวัสดุเกรดเวอร์จินปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหราแล้วก็มีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นด้วยความหนาถึงหกมิลลิเมตรทนทุกสภาวะการเชื้อราการแบคทีเรียการปลวกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีใครสนใจนะครับซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะฮะ นะโรมาโน่เมื่อวานนี้ก็มีคลิป YouTube ครับก็อัปเดตเกี่ยวกับดีลของเลย่าเกี่ยวกับเบลลิงแฮมเกี่ยวกับเมาส์ซึ่งหนึ่งในอันที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็คือเบลลิงแฮมเนี่ยครับแต่ว่าเออมันน่าสนใจยังไงนะฮะโดยโรมาโน่ครับบอกนะครับว่าอ่ะอย่างแรกเขาตอบก่อน ไอ้ที่เคยมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลไม่เอาแล้วลิเวอร์พูลไม่ไม่ร่วมล่าเบลลิงแฮมแล้ว สิ่งที่ผมบอกพวกคุณได้ก็คือไม่จริง ลิเวอร์พูลจะสู้ในดีลของเบลลิงแฮม until the end สู้จนกว่าจะจบ นะครับ สู้จนกว่าจะจบเพราะว่า พวกเขารู้ดีนะ ว่าการตัดสินใจทุกอย่างขึ้นอยู่กับนักเตะ อ่านั่นแปลว่าอะไรครับเพื่อนๆอ่าขอเบรกตรงนี้ก่อนนั่นแปลว่าลิเวอร์พูลยังรู้ลิเวอร์พูลต้องรู้ว่านักเตะยังไม่ได้ฆ่าพวกเขาออกไป เมื่อไรก็ตามถ้านักเตะบอกว่า say no เบลลิงแฮมบอกไม่เอาผมไม่ไปพวกคุณลิเวอร์พูลก็จะหันหันไปหาคนอื่นทันทีแบบแต่ถ้านักเตะยังไม่พูดคำนั้น จะสู้จนกว่าจะจบ until the end จริงๆนะครับ แล้วก็เบลลิงแฮมเนี่ย จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองลิเวอร์พูลยังอยู่ในการแข่งขันทีนี้ครับ อ่ายังมีท่อนอื่นๆที่น่าสนใจอีกอย่างเช่นเขาบอกว่าตอนนี้การแข่งขันมันยังเปิดกว้าง นะสิ่งที่ผมเข้าใจนะตอนนี้เบลลิงแฮมกำลังเข้าสู่ในช่วง สำคัญและใกล้และที่จะตัดสินใจอนาคตบางอย่างนะ โดยเบลลิงแฮม ขั้นแรกเบลลิงแฮมจะต้องทำการบอกครอบครัวก่อนว่าบอกพ่อเขาก่อนเพราะพ่อเขาจะเป็นคนคุยในการเจรจาต่างๆด้วยต้องบอกคุณพ่อม้าก่อนว่าผมว่าตัวเขาจะยังไงจะต่อสัญญาดอร์ทมุนด์หรือจะย้ายไปไหนบอกก่อน นะจากนั้นคุณพ่อเขาที่เป็นตัวแทนก็จะไปคุยกับดอร์ทมุนด์ อ่าและตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง และ important day ครับวันสำคัญกำลังจะมาแล้ว นะกำลังจะมาถึงวันสำคัญวันที่เบลลิงแฮมแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เอเย่นต่างๆนานาทุกคนจะตัดสินใจร่วมกันเลือกโปรเจกต์ที่ใช่ที่สุด นะ ดังนั้น โรมาโน่บอกว่าให้จับตาดูครับให้ดูท่อนนี้ โรมาโน่บอกว่าให้จับตาดูท่อนสุดท้ายเลยนะ นี่ เดือนเมษาก็คือเดือนนี้ April เนี่ยเดือนให้จับตาดูให้ดีจะเป็น really important month จะเป็นเดือนที่สำคัญมากๆ ที่เราจะได้รู้อนาคตของเบลลิงแฮมว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายและทีมไหนจะมีโอกาส แบบเป็น มีการพลิกแพลงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพที่ชัดมากยิ่งขึ้น นะโอเคส่วนเรื่องราวของกองกลาง บริสตอล City นะครับอย่างอเล็กซ์ สกอตนะ วันนี้มีรายงานนะครับจากนี่ครับ ไซมอนโจนส์นะครับเป็นนักข่าวของ Daily Mail นะ เขาก็ รายงานข่าวนะครับ วงในที่เขาพอจะทราบมาว่านักเตะคนไหนทีมไหนสนใจอะไรยังไงบ้างในส่วนของอเล็กซ์ สกอต กองกลางวัย สิบเก้า ปีสัญชาติอังกฤษนะดีกรีทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบ เนี่ย ของ บริสตอล ซิตี้นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับให้ความสนใจ อันนี้เขา confirm ได้ อ่านอกจากลิเวอร์พูลแล้วมีเวสต์แฮมกับวูฟที่สนใจด้วยเช่นกันแต่ทีนี้ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่า หัวหน้า scout อ่ะหัวหน้าทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลนะครับเดฟฟอโรนะครับ Head of Recruitment นะกับ แบร์รี่ฮันเตอร์ Chief Scout หัวหน้า scout หัวหน้าแมวมองทั้งสองคนไปปรากฏตัว นะเมื่อเดือนที่แล้วในเกมที่อังกฤษ ยู ยี่สิบ เจอกับเยอรมัน ยู ยี่สิบ ไปปรากฏตัวไปดูฟอร์มของอเล็กซ์สกอต เนี่ยเขา confirm ได้ว่าไปโผล่ที่นั่นจริงๆอ่าแต่จนถึงตอนนี้นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้อเล็กซ์สกอตมีอาการบาดเจ็บเอ็นนะ ligament injury ไม่รู้ไม่ได้บอกนะว่าเอ็นตรงไหนแต่ก็เจ็บจากไอ้ตอนนั้นแหละทีมชาตินะฮะ ช่วง รับใช้ทีมชาติ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะกลับมาเล่นได้นะ moment นี้ยังยังเจ็บเอ็นอยู่เอ็นส่วนไหนผมไม่ทราบครับ อ่าให้ดูหน้ากันคนเสื้อแดงนะบริสตอลซิตี้ใส่เสื้อแดงคนนี้ หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะสนจริงจังจะซื้อเข้ามาเข้า academy หรือจะซื้อแล้วมาเข้าชุดใหญ่เราไม่ทราบแต่ว่าหรืออาจจะไม่ซื้อก็ได้มันเป็นแค่เพียงความสนใจก็ได้ นะครับอืม อาริซงเบเกอร์ครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับโดยยืนยันว่า นะ จากฟอร์มเกมล่าสุดเราจะต้องพยายามมุ่งมั่นเนี่ยรักษาความมุ่งมั่นแบบนี้และต้อง showing more of that desire คือต้อง ต้องพยายาม แบบมุ่งมั่นให้มากกว่านี้ นะไปจนจบซีซั่นเนี่ย คือต้องต้องต้องมีความมุ่งมั่นนะฮะเออ แล้วก็ พูดเรื่องการกลับมาของดีอาร์สกับกับเตียโก้ด้วยว่าสองคนนี้กลับมาและเชื่อ อาริซงเชื่อว่าจะช่วยทีมได้มากเลยในช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้ นะครับ ส่วน นี่ครับสีสันอื่นๆที่นำมาฝากนะ สิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดนะฮะ ซีซั่นที่แล้วครับ อาร์เซนอลมาบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์ช่วงสามสิบนาทีแรกยังเล่นแบบดีๆอยู่เลยเล่นแบบโอเคเลยสู้สู้ลิเวอร์พูลได้ดีเลย แล้วจากนั้นอาร์เตต้ามา มาเดือดใส่ เจอร์เก้นคล็อปจำได้ไหมพอหลังจากเดือดปุ๊บ อาร์เซนอลโดนยิงสี่เม็ดในเกมซีซั่นที่แล้วที่แอนฟิลด์ มาในซีซั่นนี้นะครับ เกมกำลังดีๆนำ สองศูนย์ กานิชชาก้าก็มาแบบ จะมาฟัดกับอ่า อาโนแล้วก็ทำให้แอนฟิลด์ เดือดอีกแล้ว พอแอนฟิลด์เดือดปุ๊บสุดท้าย ก็โดนตีเสมอ สองสอง นะ ก็สิ่งที่สิ่งที่โพสต์นี้เขาพยายามจะสื่อก็คือแบบ มาเยือนแอนฟิลด์อย่าพยายามทำให้บรรยากาศมันมันลุกเป็นไฟ เพราะถ้าลุกเป็นไฟนักเตะก็จะเกิดเชื้อไฟนะคือแอนฟิลด์เนี่ย การมาเยือนที่นี่ต้องดับไฟไม่ใช่มาทำให้ไฟมันลุกโชน เออประมาณนั้นนะฮะ นะทิ้งท้ายที่ลูคัสเลว่าคือเมื่อวานนี้ให้ดูภาพหลุยส์ ซัวเรสฉลองแชมป์ไปแล้วลูคัสเลว่าเอง อ่าแขวนสตั๊ดแล้วแต่ว่าก่อนหน้าซีซั่นนี้ก็เป็นนักเตะของ เกมริโอเหมือนกัน นะแม้ว่าจะต้องอำลาด้วยเรื่องของโรคหัวใจอะไรก็ตามก็มาร่วมฉลองกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับหลุยส์ ซัวเรสด้วยนี่เป็นอีกภาพหนึ่งที่นะสองครอบครัวนี้เขาก็มีความสนิทสนมกันนะตั้งแต่เป็น connection ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ลิเวอร์พูลนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถกดสมาชิกกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ